สวัสดีค่ะมาพบกับเพจ ฟอร์ด แมวเหมียวอีกแล้วนะคะ และรถที่อยู่ด้านข้างของแมวเหมียวนะคะ เป็นรถรุ่น Wildtrak ขับเคลื่อนสองล้อค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น หก เกียร์ค่ะ เป็นรถของพี่โยนะคะ แต่งพร้อมส่งมอบเรียบร้อยค่ะ ก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะคะ แต่งหล่อๆอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันทีละจุดเลยนะคะ เริ่มจากตัวกระจังหน้าค่ะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้า Raptor รุ่น วี หก นะคะ มากับตัวหนังสือ FORD สีดำตัดขอบสีแดงแบบนี้นะคะ เท่ๆไปเลยนะคะ ในส่วนของด้านบนค่ะ ตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ใหญ่เต็มผืนฝากระโปรงแบบนี้ สีดำนะคะ ตัดกับสีดำด้านแล้วก็มาพร้อมกับโลโก้รูปแรดสีแดงแบบนี้นะคะ สวยเด่นชัดมากๆเลยค่ะ ในส่วนของคางของรุ่น Wildtrak นะคะ จะเป็นสีเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็มีห่วงลากจูงมาให้สองห่วงนะคะ อยู่ทางด้านหน้าเลย ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้า C-Cam ค่ะ แอล อี ดี มาจากโรงงานแบบนี้เส้นคมชัดมากๆ แล้วก็ใส่ครอบไฟให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อเพิ่มความคมชัดให้กับดวงไฟนั่นเองค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกค่ะ ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เลยนะคะ เรียกได้ว่าสว่างชัดเจนมากเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้างค่ะ ว่าตัวด้านข้างเนี่ยติดตั้งอะไรมาบ้างนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ เป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วค่ะ มีหมุดมาให้ด้วยค่ะ และตัวนี้ยกความสูงของตัวรถขึ้นนะคะ สอง นิ้วนั่นเองค่ะ ก็ ยกแค่แค่ สอง นิ้วนะคะ ก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนช่วงล่างอะไรให้มันยุ่งยากนะคะ พี่ๆหลายคนนะคะ ทักหาแมวเหมียวมาเยอะว่าใส่ล้อเท่าไหร่ที่จะไม่ล้นนะคะ ก็แนะนำนะคะ เป็นล้อขอบ ยี่สิบ แบบนี้ ออฟเซ็ต ศูนย์ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นขอบ ยี่สิบ ค่ะ ลายมาเวลนะคะ สีดำสีดำขีดสีแดงแบบนี้นะคะ สวยมากๆ ออฟเซ็ต ศูนย์นะคะ ก็ตัวนี้มาพร้อมกับซีรีส์ยางนะคะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ก็ตัวนี้นะคะบอกเลยว่ารุ่น Next Gen ของเรานะคะ ปีกนกเนี่ยจะใหญ่ที่สุดในบรรดารถกระบะเลยนะคะ ก็ ช่วงล่างก็จะบึกบึนแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็ ห้าร้อย แรงบิดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างค่ะ ว่าตัวภายใน Wildtrak เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เอาละค่ะ เริ่มจากแผงประตูเลยนะคะ ก็จะเป็นแผงประตูสีดำแบบนี้นะคะ เดินด้ายสีส้มค่ะ ถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็น ที่เปิดประตูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดควบคุมกระจกมองข้างด้านบนเป็นเซ็นทรัลล็อกค่ะ ถัดไปอีกนะคะ ก็จะเป็นตัวปรับระดับไฟนะคะ ก็เลือกได้ถึง สี่ ระดับเลยนะคะ ตัวนี้เป็นมี push start มาให้ด้วยค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ในด้านของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ ควบคุมความเร็วได้จากพวงมาลัยได้เลย แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเบามากๆเลยนะคะ ตัวหน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้ว แต่ว่าอันนี้เราดับเครื่องไว้นะคะ ตัวจริงๆเนี่ยมันจะมีภาพ สาม มิติมาให้ด้วยนะคะ ถัดไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอกลางนะคะ ก็คือขนาดเท่า iPad เลย ขนาด สิบสอง นิ้วนั่นเองค่ะ ถัดลงมาก็จะปรับเกี่ยวกับระบบแอร์ค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นที่วาง จุดชาร์จ Wireless Charger นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้รองรับ Type C ให้ด้วยนะ ถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้หก speed ค่ะ มีระบบฟังก์ชันนะคะ มีตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นโหมดการขับขี่นะคะ สามารถเลือกได้ถึง สี่ โหมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูเบาะในส่วนของ Wildtrak ค่ะ เป็นเบาะหนังเกรดพรีเมียมแบบนี้นะคะ เดินด้ายสีส้ม แล้วก็ตัวเบาะคนขับนะคะ ปรับไฟฟ้าเลยนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูของแต่งเพิ่มเติมดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยพี่โยติดตั้งอะไรบ้างนะคะ สติกเกอร์ด้านข้างตัวนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์จิ้งจอกค่ะนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เบ้ารองมือจับนะคะ ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ บันไดข้างนะคะ เป็นบันไดข้างของ Hamer นะคะ ก็รุ่นสุดฮิตของเราเลย ประมาณนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเอ่อเป็นดำแดงรอบคันเลยนะคะ คิ้วกันสาดแล้วก็ฟิล์มก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของ roll bar roll bar ตัวนี้เป็น roll bar Hamer นะคะ ทรง A ค่ะ ก็เป็นรุ่นเอ่อแบบนี้ดูสปอร์ตมากๆนะคะ มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์และไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ให้มาทั้งเซตแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็ติดตั้งฝาครอบท้ายเพิ่มค่ะ มีตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำนะคะ ตัดขอบสีแดง แล้วก็ติดตั้งในส่วนของอะคริลิกคำว่า Ranger ตรงนี้ไปที่ฝาท้ายเลย คันนี้นะคะ ติดกันชนท้ายในรุ่นของ Hamer นะคะ มีห่วงลากจูงโอเมก้าสองห่วงสีแดงแบบนี้ รองรับน้ำหนักได้ถึง สาม ตันเลยนะคะ และในส่วนของกันชนท้ายนะคะ ก็มีไฟสปอตไลท์แล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนด้านนี้มาให้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าครบคันเลย ตัวนี้เป็นกันชนท้ายเหล็ก Hamer นะคะ ก็ตรงนี้ติดตั้งปากนกแก้วเพิ่มเติมได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราพาชมตัวรถหนึ่งรอบนะคะ ครอบไฟท้ายก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูย้อนคลิปดูได้เลย ตัวนี้ขอย้ำโปรโมชั่นอีกหนึ่งรอบนะคะ ตัวรถเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มีโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ผ่อนยาวได้ถึง เจ็ด ปีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รถนะคะหล่อๆแบบพี่โยแบบนี้นะคะ เรามาแต่งรถหล่อๆไปด้วยกันนะคะ ก็ขอย้ำโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งค่ะ ดาวเริ่มต้น ห้าหมื่นเก้าพัน แล้วก็ราคารถนะคะ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท เรามีรถพร้อมพร้อมส่งมอบเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการใช้รถด่วนก็ทักหาแมวเหมียวนะคะ มาทาง inbox ได้เลย อยากได้รถแบบไหน อยากได้โปรโมชั่นแบบไหน โปรดอกเบี้ยถูกหรืออะไรยังไงนะคะ ทักมาในช่องแชทหรือถ้าเกิดว่าด่วนเนี่ยโทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่หกเก้า ห้าสี่หกหนึ่ง ค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่หกเก้า ห้าสี่หกหนึ่ง ค่ะ อยากได้รถเฟี้ยวๆนะคะ ทักหาแมวเหมียวได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แมวเหมียวด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย